ย้อนกลับไปต้นยุค 2000 สำหรับแฟนบอลอังกฤษไม่มีใครไม่รู้จักปอร์ตสมัธสโมสรเล็กๆที่เปี่ยมไปด้วยมนต์เสน่ห์และครั้งหนึ่งพวกเขาเคยสร้างสีสันบนเวทีพรีเมียร์ลีกจนหลายคนแหนบปันใจให้เดอะปอมปีเป็นอีกหนึ่งทีมรักในยุคนั้นครับทบทวนความจำเร็วๆ โกลคีปเปอร์มีเดวิดเจมส์แนวรับชื่อดังประกอบด้วยโซแคมเบลซินวังดิสแตงเกลนจอห์นสันกองกลางมีซุนเล่มุนตารีเป็นตัวชูโรงตบท้ายด้วยบรรดากองหน้าอย่างปีเตอร์คลาสเจอร์เมนเดโฟกระทั่งเอ็นวันโกคานูนักเตะเหล่านี้ไม่เริ่มต้นนับหนึ่งกับปอร์ตสมัธก็ล้วนแวะเวียนมาช่วยทีมช่วงบั้นปลายอาชีพสำหรับปอร์ตสมัธแม้ในลีกจะเป็นทีมประเภทเน้นเอาตัวรอดขอแค่ไม่ตกชั้นหากแต่จุดพีคสุดที่พวกเขาทำได้คือซีซั่น 2007-2008 เดอะปอมปียุคแฮร์รี่เรดแนปสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์ FA คัพโดยระหว่างทางพวกเขาบุกไปเด็ดปีกแมนยูไนเต็ดยุคดรูนี่โรนัลโดตบเวสต์บอมรอบรองก่อนจะเอาชนะคาร์ดิฟนัดชิงที่เวมบลีย์สำหรับสาวกปอร์ตสมัธโทรฟี่ FA คัพครั้งนั้นถือเป็นความสำเร็จที่พวกเขาไม่มีวันลืมครับอย่างไรก็ตามช่วงเวลาแห่งความสุขมักผ่านไปไวเสมอเพียง 2 ปีหลังคว้าแชมป์เก่าแก่ปอร์ตสมัธก็เริ่มมีปัญหาการเงินที่สุดแล้วฤดูกาล 2009-2010 พวกเขาโดนตัดไปถึง 9 แต้มก่อนจะจบซีซั่นในฐานะบ๊วยลีกปอร์ตสมัธตกชั้นลงไปเล่นลีกรองในรอบ 8 ปีเรื่องน่าใจหายคือจากวันนั้นถึงวันนี้ปอร์ตสมัธก็ไม่เคยกลับขึ้นมาโลดแล่นบนลีกสูงสุดอีกเลยครับประเด็นคือไม่ใช่แค่หายหน้าหายตาจากพรีเมียร์ลีกนะหากแต่เดอะปอมปีตกชั้นรัวๆจนบางซีซั่นสถานการณ์ล่อแหลมถึงขั้นเกือบหลุดวงโคจรกลายเป็นทีมนอกลีกแล้วด้วยซ้ำอาจจะด้วยเหตุผลมากมายทั้งนักเตะผู้จัดการทีมหรือแม้แต่เจ้าของสโมสรถูกผลัดใบเปลี่ยนยุคกันหลายสมัยโลกฟุตบอลที่แข่งขันกันดุเดือดเข้มข้นบวกกับปัญหาการเงินหลังบ้านที่กัดเซาะทีมมายาวนานครั้งหนึ่งปอร์ตสมัธเคยตกชั้นจากแชมเปี้ยนชิพสู่ลีกวันเล่นลีกวันหรือดิวิชั่น 3 ได้เพียงฤดูกาลเดียวก็จมบ๊วยลงไปลีกทูจุดตกต่ำสุดคือไทม์ไลน์ระหว่างปี 2013 ถึง 2017 พวกเขากลายเป็นสโมสรกลางตารางดิวิชั่น 4 ถึงขั้นบางปีหล่นไปรั้งอันดับ 16 จาก 24 ทีมก็เคยมาแล้วนึกภาพจากทีมลีกสูงสุดครั้งหนึ่งเคยคว้าแชมป์ FA คัพแต่ปอร์ตสมัธถอยหลังมาถึงจุดนี้ในระยะเวลาไม่ถึง 10 ปีนี้น่าปวดใจแทนแฟนบอลไม่น้อย อย่างไรก็ตามเมื่อพายุลูกใหญ่ผ่านพ้นฟ้าหลังฝนก็เริ่มเปิดกว้างใช่ครับฤดูกาล 2016 ถึง 2017 ปอร์ตสมัธเริ่มก่อร่างสร้างทีมกันใหม่พวกเขากลับมาทำผลงานได้น่าประทับใจก่อนจะคัมแบ็กลีกวันในฐานะแชมป์ลีกทูประเด็นคือกลับมาคราวนี้ปอร์ตสมัธไม่ได้มาเล่นๆพวกเขากลายเป็นทีมหัวตารางจบอันดับเลขตัวเดียวและมีลุ้นเลื่อนชั้นเกือบทุกซีซั่นกระทั่งฤดูกาล 2023 ถึง 2024 วันที่รอคอยก็มาถึงเดอะปอมปีภายใต้โค้ชจอห์นมูซินโญ่เก็บ 3 แต้มรัวๆขึ้นจ่าฝูงตั้งแต่สัปดาห์ที่ 20 ก่อนจะเข้าวินแบบม้วนเดียวจบถึงตรงนี้แม้จะยังเหลือโปรแกรมให้เล่นอีก 2 นัดแต่ด้วยความที่แต้มขาดชนิดยังไงก็แชมป์แน่นอนละและทันทีที่เสียงนกหวีดยาวดังขึ้นในเกมเอาชนะบาร์นสลีย์แฟนบอลในสนามแฟร์ทันพาร์คเกือบ 20,000 ชีวิตก็แทบคลุ้มคลั่ง พวกเขาวิ่งกรูกันลงมาฉลองสุดเหวี่ยง ให้สมกับที่ทีมรักกำลังจะกลับขึ้นมาผจญภัยเดอะแชมเปี้ยนชิพในรอบ 12 ปีครับ โอเค อาจจะไม่ใช่ลีกสูงสุด แต่การ comeback จากลีก 2 ลีก 1 สู่เดอะแชมเปี้ยนชิพก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีว่าอย่างน้อย พวกเขาเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาหลังหายหน้าหายตาไปนานมากๆ ที่สุดแล้วในฐานะแฟนบอลคนหนึ่ง หวังว่าอีกไม่นานจะได้เห็นปอร์ทสมัธขึ้นมาโลดแล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง ถึงวันนั้นคนลูกหนังต้นยุค 2000 คงคิดถึงคืนวันเก่าๆไม่น้อย